ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงสองของรายการตีฆ้อง ร้องข่าวด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อืมช่วงนี้เราจะมาดูกันที่ข่าวของแต่ละเขตกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
จ้ะ อืม ดีจ้ะ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยแล้วกันคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
ค่ะ เขตไหนคะ
เริ่มกันที่เขตของบางเขนก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้เขตบางเขนนั้นมีภารกิจนั่นคือการเปิดทางน้ำไหลครับแต่ถ้าเปิดใจให้เปิดให้เราด้วยนะครับ
ค่ะ อืม โอ้ยตายละ ค่ะ
อ่ะเข้าสู่ข่าวแรกกันแล้วกันนึกว่าจัดรายการวิทยุ
โอ้โอเหมือนเลยอะ
น่าจะมีนะออกอากาศทางสทร
ใช่ใช่เอฟเอ็ม
อะไรอย่างนี้อ่าเอ
อะไรอย่างเงี้ยอืม
เอ็ม ไหมครับพี่
เอ เอ็ม ก็ได้พวกพวกเราจำเหมาะกับ
เอ เอ็ม
เอเอ็ม
หนึ่งพันสองร้อย กิโลเฮิรตซ์อะไรอย่างงี้นะครับ
เออใช่แล้วฮะ
เคยจัดไหมครับกับ เอ็ม
เอออะไรนะคะเคเคยเคยจัด
สมัยเรียน
เอฟ เอ็มเออตอนนี้จัด
อ๋อเอฟเอ็ม
เอฟ เอ็ม อยู่อืมแต่โฆษณาไม่ได้เราคนละคลื่นกันอืม
อ๋อครับผม อ๋อจริงเหรอ ถ้าพี่พูดปั๊บผมก็จะพูดขึ้นผมเช่นเดียวกัน
<laughs> เออ
โอเคนะครับเอามาเริ่มกันที่ข่าวแรกก่อนละกันนะครับก็เป็นเขตบางเขนนะฮะที่มีการลอกคลองเปิดทางน้ำไหลนะครับก็พี่เขาเข้าไปแก้ไขปัญหาการระบายน้ำมานะครับนี่คือ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
before
เออเออ
before คือจะมีผักตบชวาเยอะมากเลยนะครับ
เออเออ อะไรนะ
อ่าคือภาพก่อนเนี่ยจะมีผักตบชวาเยอะมากเลย
อ่าอ่า อ๋อ
นะครับแล้วก็จะมีการจัดเก็บกันพี่ๆฝ่ายโยธา
เฮ้ยมีแหนด้วยแหนแหนเต็มเลย
เจาะ แหนแหนมีจอกด้วยพี่กินเหล้าได้ได้อย่างเงี้ยมีจอกแหนด้วย
แหนแหนแหนอืม
นะครับก็ฝ่ายโยธานะไม่ให้โยคะนะ
ค่ะค่ะไม่ใช่ค่ะ
ร่วมกับพี่ๆฝ่ายงานระบายน้ำเขตบางเขนนี่แหละครับอันนี้คือ
อืม
after แล้วนะครับจัดการลอกคลองเปิดทางน้ำไหลเก็บผักตบชวาบริเวณคลองจระเข้ท้ายซอยรามอินทราหกสิบห้าแยกสองแล้วก็มีการกำจัดวัชพืชนะครับเปิดทางน้ำไหลให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
โอ้โอ ค่ะ อืม อืม
ให้น้ำไหลได้สะดวกขึ้นเวลาฝนตกพรำๆลงมาเยอะก็จะได้ระบายได้ดีไม่มีการท่วมขังนะครับ
โอ้ดีจังเลยฝนตกพรำพรำยายดำ
อ่า
แกยืนก้มก้มอยู่ข้างกำแพงพอดีแดดออกแกไม่มีแรงแก
อ่า
พอ
อ่าจังหวะพี่จังหวะด้วยจังหวะด้วยอะไร
จำไม่ได้กำลังอ่านหาไม่เจอที่
เดี๋ยวนะคืออันนี้เนี่ยทุกทีผมจะพอคุ้นบ้างอันนี้ฝนตกพรำๆยายดำกลางร่มเพลงใครพี่
ตัวเองเขียนเออ เออเออ เออ มันเป็นเพลงตอนอนุบาลที่พี่ร้องกัน
อ๋อ
พี่ก็น่าจะทันนะ
ผมอยู่ต่างจังหวัดผมไม่เคยร้องเพลงนี้
ก็ตอนนั้นพี่ก็ร้องที่ต่างจังหวัด
เหรอผมร้องที่หาดใหญ่นะ
อืม พี่อยู่น่าน
โอเคเราคนละภาคกันพี่อาจจะเป็นสำเนียงเหนือไง
โอ้ เหนือกับใต้อ่ะ เออเออ
เออ
ฝนตกพรำพรำ
ฝนตกพรำพรำใหญ่ดำกลางร่มเอออะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นสำเนียงบ้านผมนะ
เออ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  โอเค
อ๋อหรือถ้าเกิดเป็นสมัยใหม่หน่อยก็เป็น
เออเออใหม่ขึ้นมา
วันนี้ฝนตก
เออ
ไหลลงที่หน้าต่าง
อู้
เธอคิดถึงฉันบ้าง
เออเออเสียงเหมือน
ไหมโนเธอโอ้เยโอ้โน
ตกลงตกลงเลิกกันแล้วใช่ไหมคะ
อะไรครับผม
เลิกกัน
เอาผมไม่ได้เป็นพิเศษครับผมกับคุณการไม่ใช่ครับผมเอาไม่พูดเดี๋ยวเดี๋ยวโดนฟ้อง
อ๋ออ๋อไม่ใช่อุ้ยใหญ่เลยอย่าไปอย่าไปไม่เอาไม่เอาร็อกเกอร์ไม่เอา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 ด้วยความเคารพเราเราปลื้มพี่เขานะอืม
เวลาร้องต้องมีไมค์อยู่ ไมค์อยู่เหนือปากก่อน อ่าแล้วก็ร้องเอาเออเออปากช้อนไปใต้ไมค์
เออ เออ
ปวดคอมากเลยเวลาพี่เสกเป็นพี่เบิร์ดดีกว่าสวัสดีเจ้า
เป็นไอดอลของเราเออพี่เบิร์ดเหมาะกับพี่เบิร์ดเลยเพราะเรื่องต่อไปมันเป็นเรื่องของพี่เบิร์ดซ่อมแซมซ่อมได้
ใช่ ซ่อมได้นะเช้าวันนี้
ค่ะ อันนี้ต้องซ่อมนะคะเพราะว่ามันมันเสียหายจริงๆเรื่องฮอตฮิตนะคะยิ่งกว่า
ครับ
Make Up Plus
โอ้โห
Make Up Plus
เป็นฮอตคิดคล้ายๆ
มันฮิตมากช่วงนี้
คล้ายๆเกมฮอตเพลงฮิตไหมครับผม
ถูกต้อง แต่ถ้า
เอา Make Up Plus อีกไหมฮะ
ไม่ไม่เมื่อวานนี้
เราอะไรนะเราเป็นหน้ามหาโจรกันแล้ว
เออหน้ามาโจรว่าเรา Make Up Plus กันแอปนั้นนะคะ
เอาแต่งหน้า แบบ อ๋อโอเคครับ
อันนี้เราเอาออกกันก่อนหลังจากเมื่อวันผื่นเต็มหน้าเลยนะ
อ่า
<laughs> พอเอาออก
คันมากเลยแล็กซีนเนี่ยนะฮะ
นะคะอ่ะงานนี้ใช้แล็กซีนไม่ได้นะคะ ปิดไม่อยู่จริงๆค่ะเพราะว่าท่อพังต้องใช้เนี่ยยางมะตอยนะคะ
อืม ครับผม
ก็เป็นพี่ๆฝ่ายโยธาจากเขตภาษีอันนั้นไม่ได้
ถ้ายางมะตูมนี่เอาไว้กินนะ
อันนั้นก็จะมีขายใส่กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอร่อยมากเอออันนี้ยางมะตอยกินไม่ได้นะคะ
โอเค อร่อยมากเลยโอเค โอเคครับ
เดี๋ยวฟันหักนะคะเขาก็เอามาซ่อมแซมเนี่ยแถวๆภาษีเจริญนะคะ
อืม
เป็นเอ่อเจ้าหน้าที่ของเอ่อเขตภาษีเจริญเขาเลย เรียกง่ายๆสั้นๆว่าหน่วยเบสใช่ไหมเออของสำนักงานเขตภาษีเจริญนะคะ
Yeah โอเค
เขาก็ไปซ่อมเหตุเกิดในซอยเพชรเกษม ห้าสิบสี่ แยก สี่ ซึ่งถามว่าพี่ๆเขารู้อย่างได้อย่างไร ก็เพราะว่าประชาชนที่อยู่ในซอยนั้น
อ่า
โทรเข้ามาที่ หนึ่งห้าห้าห้า มาแจ้ง พอรับรู้เรื่องราวข่าวสารปุ๊บ ทางเจ้าหน้าที่ก็รุดไปอย่างที่เกิดเหตุเลยอันนี้ยังซ่อมได้คุณพี
ใช่นะฮะ
เพราะมันยังเหลือสภาพอ่ะ
คือยังเหลือสภาพที่สามารถจะใช้การปะหรือว่าการถมให้มันเสมอกันหรือว่าไม่ไม่ไม่บุ๋มลงไปว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ ฝามันยังเป็นรูปเป็นร่างอยู่นะฮะ
ใช่นะครับ
แต่อันต่อไปนี่เห็นเขาว่าเกินเยียวยาจริงๆ
อ่าอันต่อไปนะฮะเราไปดูการเปลี่ยนบ้างแล้วกันเป็นการเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำนะครับที่เขตบางกอกใหญ่จะเป็นอย่างไรชมกันเลยครับ
เออ ค่ะ อืม โอ้
อันนี้อย่าเรียกว่าเปลี่ยนให้เรียกว่าโละดีกว่า
<laughs>
โฟร์มดจะมาบอกว่าเปลี่ยนกันไหม
ค่ะ เออ
ให้เธอเป็น
ให้เธอมาเป็นผู้
อ่า ถูกทิ้งใช่ไหม
เออเออ เออ
มาเป็นผู้หญิงที่ต้องไม่มีไม่เหลือใครอันนี้เปลี่ยนฝาท่อไหม
เออ เออ
ก่อนที่จะมีคนตกลงไปโดนทิ้งไม่เกี่ยวกันเลยนะครับเป็นการเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำนะที่เขตบางกอกใหญ่นะครับอันนี้อย่าเรียกว่าเหลืออะไรเลยต้องบอกว่าไม่เหลืออะไรเลยนะครับผมเหลือแค่โครงตะแกรงเท่านั้นนะครับพี่ๆโยธาเขตบางกอกใหญ่ก็ไปดำเนินการเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำภายในซอยเพชรเกษมสามช่วงริมคลองต้นตาลนะครับตามที่มีการร้องเรียนมาจากประชาชนนะครับที่แจ้งสำนักงานเขตเข้ามาตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะนี่คือภาพ before ก่อนนะครับ
<laughs> ค่ะ อืม อืม เออ ค่ะ อืม ค่ะ อ่าอ่า
ก่อนจะเป็น after นะครับผม
เหมือนฟันหลอเลยอ่ะ
เออเนี่ยไม่แปรงฟันก็ฟันหลออันนี้คือเปลี่ยนเลยนะ
อืม <laughs> อืม
นี่จากการทำลายก่อนทำลายก่อนแล้วก็เอาเหล็กพวกนี้กลับไปขายได้อีกนะฮะ
ค่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ขายไม่ขาย
คือเหล็กมันใช้ได้อีกนะนี่แล้วก็เปลี่ยนเลยเนี่ย
อืม
เลาะเหล็กออกมานะครับ
อืมอืม
แล้วก็ไว้อย่างเงี้ยครับผมตกท่อก็เจ๊งเลยนะฮะ
<laughs>
แล้วก็เปลี่ยนอันใหม่เข้าไป
เสี่ยงดวงกันอืม
อืมไม่ใช่เกมวัดดวงนะครับอันนี้อ่านี่เปลี่ยนแล้ว
เออ เฮ้ย เฮ้ย ไวมาก
เร็วมากนะครับ
ไม่เหลือเขาโครงเดิม
แต่ต้องใช้สี่สี่คนนะในการที่จะยกเพราะว่ามันหนักมากเลยนะครับ
เออเออ ใช่
เรียบร้อยโอ้มันใหม่มากเลยซาร่า
เออ จริงๆถ้าถ้าเป็นใบหน้าของคนที่แบบว่าไปอัพหน้ามานะ
โอ้โหภายในกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้อะ
เขาจะต้องบอกว่าอะไรนะ เธอมาไกลมาก
เออเธอมาไกลมากเลยอะจากที่หน้าเป็นหลุมเป็นบ่อตอนนี้มันเนียนมากเลยอะ
นะ เออเออถูกต้องเนี่ยมันไม่เหลือ
โอ้โหมัน มันสุดยอดมากเลยไม่เหลืออะไรแล้วอะเออซาร่า โอ้เสียงใหญ่มากเลยเหนื่อยผมก็เหนื่อยพี่ช่วงนี้
เหนื่อยอ่ะ
ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงด้วยกิน
ทำไมทำไม ทำไมเกิดปัญหาอะไรขึ้น
กิน กินของมันเยอะไปหน่อย
อ๋อ
กินพวกคอหมูย่างอะไรเงี้ย
เออก็ลดลดบ้างพาแฟนไปกินทุกค่ำทุกคืน
เดี๋ยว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 เหมือนรู้นะ
เอ้ยเออแต่ทำไมแฟนบอกว่าแฟนพีไม่พาแฟนไปไหนเลยพีไปกินกับใคร
อะไร อ๋อผมไปกินกับเพื่อนที่ออฟฟิศ
อ๋อเฮ้ยออฟฟิศเขาทำงานกันทั้งคืนเลย
กินกับช่วงพี่ช่างช่างภาพอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
จริงป่ะพี่พี่ช่างภาพพี่เจออยู่เวรกันนะ
เอ้ยพี่อันนั้นคนละชุดกันโอ้ยพี่เอออ่ะข่าวต่อไปไหม
เอาเหรอ อ่ะข่าวต่อไปเลยละกันอ่ะมาที่เรื่องราวของพี่ฮีโร่นะคะพี่ฮีโร่สถานีดับเพลิงปากคลองสานค่ะเขาไประงับเหตุไฟฟ้าลัดวงจรมาเดี๋ยวไปดูภาพกันเลยนะคะคราวนี้เกิดที่ไหนที่บริษัท
อืม
Glamour Textile นะคะแถวแถวถนนอิสรภาพแขวงสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าสาเหตุสาเหตุอ่านี่นะคะภาพจริงจากเหตุการณ์จริงไฟฟ้าลัดวงจรที่แอร์
อืม
แล้วมันก็เลยลุกไหม้นะคะ
ไปถึงสจวตด้วยนะฮะแล้วก็ถึงไพลอตด้วย
ไม่ไม่ใช่ ไม่ได้เกิดในบนเครื่องบินเกิดที่โรงงานแห่งหนึ่งเนี่ย Glamour Textile เนี่ยนะคะทีนี้พอเกิดประกายไฟปุ๊บไฟมันก็ลามไปที่กองผ้าไงเขาทำเกี่ยวกับผ้านะนะคะยังโชคดีคือคนที่อยู่ในโรงงานเนี่ยเขาใช้น้ำดับเพลิงสงบก่อนก่อนที่รถดับเพลิงจะมาถึงก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บและเสียชีวิตทีนี้ได้พี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงปากคลองสานไปช่วยอีกแรงก็เลย
อ๋อ ขอโทษ อืม อืม ฟึบ อ๋อ อืม ใช่
จบปิ๊ง
จบปลิงนะฮะก็อาจจะมี
อืม ค่ะ
ความเสียหายอยู่แล้วแต่น้อยกว่าที่จะเกิดขึ้นได้นะครับก็นี่คือ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
Glamour Textile Textile นะฮะก็แปลว่าเรื่องของการทอหรือเรื่องของผ้าเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ อ่ะ ถูกต้องค่ะ
ทำให้เมื่อมีประกายไฟก็สามารถจะลุกลามไปสู่ Textile ได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
อ่าอันนี้เรื่องจริงนะ
ล้ำอ่ะ
ล้ำล้ำไปไกลแล้วสมองผมเนี่ยผมมาไกลมากก็ตอนนี้นะครับ
เออ <laughs> โอ้โอ้
อ่ะไปต่อกันที่เขตลาดกระบังกันบ้างละกัน
ค่ะ ฮะ
อันนี้เป็นการช่วยเหลือนะครับในการจับ
ค่ะ
gecko
What is it
gecko
คืออะไรคะ
ก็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 ตักแก่ ตักแน่
<laughs> เหมือน เหมือนมากเหมือนไม่ใช่เสียงนะ
พี่ครับผมเห็นตัวผมเป็นตะปุ่มตะป่ำไหมฮะไม่ใช่นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า
ค่ะ
gecko นะครับหรือว่าคือเก๊กเก๊กเก๊กตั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 กแก่
โอ้โอ้โอ้ ทำไมอ่ะ มันมันท่ามันเยอะเหรอมันเก๊ก
มันเก๊กใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
อ่า
อืม
อะไรอย่างงี้ไม่ใช่เป็นการนะครับช่วยเหลือจับตุ๊กแก
อืม ค่ะ
นะครับก็เฉลยนะตุ๊กแกนะ
อืม เออ
พี่ๆดับเพลิงลาดกระบังนั้นเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องจับตุ๊กแกขนาดความยาวประมาณสิบห้าเซนติเมตรเดี๋ยวนะมันตุ๊กแกหรือมันจิ้งจกอ่ะ
ค่ะ เฮ้ย ตัวมันเล็กมากเลยอ่ะมันเป็นตุ๊
โทษนะครับอันนี้ถ้าเกิดมันกัดจะตายไหมฮะ
ตุ๊กแกจิ๋ว
คือตัวขนาดนี้เหยียบก็ตายนะครับ
เออ อ๋อ
ขออภัยครับผม
เฮ้ยมันเล็กมากอ่ะ
คือนี่คือไม่ใช่กัดนะหาไม่เจอ
เออ
มันเล็กไป
คือมันกลายเป็นงานใหญ่ไงนางวิ่งเร็วด้วยนะ
ใช่
ตุ๊กแก
เดี๋ยวนะเก็กโคคือตุ๊กแกแล้วจิ้งจกอ่ะ
เออ จิ้งจกอะไรอะภาษาอังกฤษอะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผม search เดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบกันดีกว่านะครับคือตุ๊กแกเนี่ยความยาวสิบห้าเซนติเมตรนะครับ
จิ้งจก ค่ะ
มันเล็กมากเลยนะมันเล็ก
เฮ้ยนี่พี่เขาจะเอามันไปเล่นหมากฮอสเหรอ
ไม่ใช่ครับผมนั่นคือกระเบื้องบ้านเขาพี่เป็นขาวดำเออนะน่าเล่นหมากฮอสมากเลยนะครับ
เอาเหรอ อ๋ออ๋อ โอ้โอ้โอ้ยไม่ดีทรมานสัตว์
อ่าเป็นการร้องสายด่วนหนึ่งเก้าเก้านะครับเนี่ยเนี่ยแทนที่พี่จะไปจับพี่ก็ไปส่องไฟใส่มันซะ
ค่ะ เออมันก็เลย
แสบตาไงเหมือนเหมือนคนที่ขับรถแล้วไอ้พวกชอบเปิดซีนอนเนี่ย
ตกใจแสบตา เออเปิดไฟแยงตา
ผิดกฎจราจรเนี่ย แสบตามากนะครับผม
ค่ะ
จับที่บ้านเลขที่ สามสามสามทับหกสิบหก นะครับหมู่บ้านอานาวิลซอยห้านะครับถนนฉลองกรุงแขวงลำปลาทิวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะครับ
อืม อืม ค่ะ เออนะคะ
เก็กโคจิ้งจกหรือเปล่าเก็กโคเนี่ย
นั่นน่ะสิ
แล้วตุ๊กแกคืออะไร
เดี๋ยวขอเปิดดิกช่วงพักเบรกนะคะ
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบแล้วกันนะครับ อ่าเก็กโคคืออะไรพี่พี่โจคืออะไร
ทีมงานของเรา search ดิกแล้วค่ะโอ้โหคิดว่าเรามองเห็นนะ
อ่าผมไม่เห็นครับพี่ เก็กโคคือตุ๊กแกใช่ไหมอ่าแล้วจิ้งจก
เออเออขอฟอนต์ใหญ่กว่านี้นิดนึง
ก็ตุ๊กแกเหมือนกันนะครับ
เออโอเคโอเค
เราอยากให้ทุกคนมีความรู้ด้วยอย่างเช่นตัวเงินตัวทองก็จะเป็น
ใช่ Water Monitor อืมอืม
yeah นะฮะหรือว่าตุ๊กแกจะเป็น gecko นะครับหรือจิ้งจกก็
แก้ว อืม
gecko เหมือนกัน
เออ
นะครับอยากรู้เป็นอะไรก็อ่ะจับไปแล้วกันนะครับอืม
ค่ะ ค่ะนะคะอ่ะมาต่อกันที่น้องเหลือมแล้วกันนะคะจากตุ๊กแกขนาดใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะมาที่น้องเหลือมตัวนี้ใหญ่เหมือนกันพี่เขาบอกว่าความยาว
ใช่ ครับ
สามจุดห้า เมตรนะคะ
โอ้โห
ไปเข้าบ้านคนแถวแถวลาดกระบัง
อ้าวใกล้ๆกับเมื่อกี้เลยตุ๊กแกด้วย
เออเออเออ นี่กำลังหาเขาว่างูเหลือมใช่ไหมคะ
ใช่ไม่หาตุ๊กแกก่อนเลยนะครับผมอ่ะ
เออ สถานีดับเพลิงลาดกระบังโอ้โหดูโอ้โห้
โอ ย
มันใหญ่มากอ่ะ
คือเนี่ยเนี่ยพี่ที่เขาไปจับตุ๊กแกเมื่อกี้มาจับงูเหลือมไหม
ถูกต้อง
ใหญ่มากเลยนะ
ขนาดมันแบบคนละเรื่องเลยนะ
เออนี่ไม้เซลฟี่อีกแล้วนะฮะ
นะคะก็เอามาจับน้องเหลือมนะคะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะคุณผู้ชมอย่าจับเอง
ก็ไปแหกปากเขานะครับผมอืม
นะคะแหกปากทำไมอ่ะมันต้องใช้เสียงดังเหรอ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวมันเออมันตกใจใช่ไหมแล้วก็แหกปากแล้วก็มัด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 ปากเอาไว้
อืมอืม อ๋อ ใช่ไหมคะ
แล้วก็ลงกระสอบปุ๋ยนะครับแล้วก็ไปทิ้งที่ไหนก็ได้ทิ้ง
เออ ไม่ใช่เขาเอาไปเก็บรวบรวมกันไว้ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวพอได้ปริมาณพอเหมาะพอสมควรเขาก็เอาไปปล่อยป่า
ลงกระทะเลย
<laughs> ไม่ใช่ไม่กินเราไม่กินอะไรแปลกๆนะคะแล้วก็เอาไปเก็บส่งคืนป่าไม่ใช่เอาไปเก็บเอาไปเก็บรวมกันไว้ก่อนแล้วก็เอาไปปล่อยลงสู่ป่าอันนี้เรื่องจริงนะคะคุณผู้ชมพี่ฮีโร่เนี่ยไม่ทำร้ายสัตว์รักสัตว์มาก
เออ เอาไปเก็บเอาไปส่งคืนป่า อืม
นะคะแล้วก็พอไปปล่อยแบบว่าทิวแถวเทือกเขาอะไรต่างๆน้องเขาก็
เขาใหญ่อะไรอย่างนี้
กลับมากรุงเทพไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่มี จี พี เอส ด้วย
ไม่มีเงินขึ้นบขส
ใช่ใช่บขสไม่รับด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่านี่คือการจับนะครับโอ้โหยาวมากเลยอ่ะ
ค่ะ โอ้ ชอบชอบชอบ
มีลุ้นมีเหลือมนะงานเนี้ย
อะไรนะคะ
มีลุ้นมีเหลือม
คืออะไรอ่ะ
คือมีลุ้นไงว่าเหลือมจะเป็นยังไงต่อไป
อ๋อ
อ่า โอ้โห
นี่มันศัพท์กีฬาปะ
ไม่สับนานมากแล้วครับพี่
เอาเหรอ
แต่ถ้าเกิดสับขาหลอกนี่เป็นกีฬาแน่นอนแล้วถ้าเกิดสับหมูสับเป็นอาหารตอนเที่ยงเรา
เออเออเออ เออแต่ถ้า สับรางรถไฟ
อ่านี่เป็น
เออโศกนาฏกรรม
โศกนาฏกรรมนะครับแต่ถ้าเกิดสับปะรดนี่เป็นอะไรที่อร่อยมากนะฮะ
เออถ้าไม่เป็นสับปะรด
ก็ไม่อร่อยเลยนะครับผมอ่านี่คือจับใส่กระสอบปุ๋ยนะฮะสูตร
ไม่อร่อย เฮ้ยพี่เขาหน้าตาแช่มชื่นมากเลยอ่ะ
สูตรสิบห้า สิบห้าสิบห้านะครับผมเอาไปป่นไว้นะฮะรับรองว่าปลูกพืชดีเหลือเกิน
ค่ะไม่ได้ไม่ได้เอาไปทำปุ๋ย
อ่ะนี่คือสายด่วนหนึ่งเก้าเก้านะครับ
พี่เออ ขอบคุณพี่ฮีโร่ด้วยค่ะ
มาสรุปเหตุกันต่อดีกว่านะฮะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเมื่อวันที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีเพลิงไหม้ยานพาหนะสามรายไฟฟ้าลัดวงจรสองรายเพลิงไหม้หญ้าและขยะหนึ่งราย
อืม ค่ะ อ่า
วาตภัย
เออ
ชื่อนี้ไม่เห็นมานานมากแล้ววาตภัยคือ
วาตภัยลมปะ
ภัยที่เกิดจากลม
เออ
นะครับสามรายด้วยกันนะฮะ
อืม
จับสัตว์เลื้อยคลานเก้าสิบสามราย
ค่ะ
กำจัดรังต่อแตนผึ้งน้อยลงไปอีก
อืมอืม
หกราย
ค่ะ
ช่วยเหลือสัตว์น้อยลงไปอีกสองราย
อ่า
และอื่นๆวันนี้
ค่ะ
รถยนต์ติดเกาะกลางถนน
ฮะ
เออคือ ไม่มีที่จอดไง
เออเออ
จอดเกาะกลางไปนะครับ
ติดเกาะก็คือไม่มีเรือมารับอืม
ต่อมาติดเกาะใช่ อยู่กลางทะเลมีน้ำกับใจฮิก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 อ่า
เอ้ยเพลงนี้พี่ทันเออ
พี่ทันใช่ไหม
ทันทันพี่ทัน
ติดเกาะอย่างนี้มานานบางวันลงน้ำหาปลา
Tattoo Color
ถูกต้องนะครับแล้วก็มีกุญแจบ้านตกท่อระบายน้ำ
อืม อีกละอืม
อ่า ต่อมาก็มีไฟอารามดังนะครับผม
ไฟที่วัดเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นอารามหลวงนะครับ
อ๋ออันนี้ alarm เตือน
อันนี้อาราม A L A R M alarms alarm แปลว่าดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
alarm อ๋อฮะจริงเหรอเวลาถ้ามันดังกุ้งกิ้งมันไม่น่ากลัว
นะครับ มันดังมันดัง
อ๋อเป็นการเตือน
อ่า สามรายถ้าเกิดอารามนายจะเป็นชื่อวงดนตรี
อืม เออ
อ่า เกิดทันไหมเกิดทันไหม
ไม่ทัน
โอเคครับผมอันนี้ใหม่มากเลยนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของเราในช่วงที่สองนี้ครับ
ค่ะ อืมพักกันก่อนเนาะฮะ
เดี๋ยวจะไปหาความหมายของคำว่าเก็กโคเนี่ยแหละครับผมคาใจมากช่วงหน้า
ค่ะ มาฝากกันอืม
อ่ะกลับมาดูเรื่องของพื้นที่น่าอยู่ที่เขตดุสิตกันแล้วกันนะครับตอนนี้พักกันสักครู่แล้วกัน
ค่ะ
ตัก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 แกะ